วันนี้เราจัดให้เลยครับเพิ่งมาล้างอย่างเดียว ขอดูของหน่อยยังไม่ทำอะไรเลยนะประวัติรถจะเข้าศูนย์ตลอดใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว้าวว้าวเจ้าของดูแลดีนะครับไม่ถลงถลอกอะไรเลย
ค่ะ เงาจากตรงตา
ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะมีการันตีเอาสลิปมาแลกน้ำมันด้วยนะครับอย่าลืมนะ
แล้วราคาไงอืม อืม
อย่าลืมท่วมตั้มนะดอกเบี้ยพิเศษเท่าไหร่นะครับ
อืม
วันนี้คนคนรถอยู่กับตั้มและนีครับผม
แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับ Toyota Vellfire นะคะ สองจุดห้า แซด จี Edition คันสีขาวมุกสวยๆ
ครับผม
แบบนี้พี่ตั้ม
ปีสองพันแปดนะครับ
ใช่ค่ะ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะเป็นต้นปีเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็รุ่นนี้เลยได้โฉมมาเป็นแบบชุดแต่งตัวใหม่แล้วนะพี่กระจังหน้ารุ่นใหม่เลยโอ้โหแบบเต็มๆมาลำแบบนี้เลยพี่
นะ ครับ ที่เราปล่อยสีน้ำตาลอ่าเป็นตัวสีสีพิเศษอ่าสีบอลสีดำและเป็นสีขาวคันนี้ที่
ใช่ค่ะสีบรอนซ์อ่าสีพิเศษนะ ใช่ค่ะ
เอฟซี
ใช่
ถามมาไม่มีมีสีขาวเข้ามาเลย
อ่า
วันนี้เราจัดให้เลยครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเดี๋ยวตั้มบอกราคาโคตรว้าวเลยต้องบอกอย่างนี้
โอ้ยถูกต้องค่ะ
นะป้ายแดงนะขายเกือบสี่ล้านนะครับเดี๋ยวมาดูวันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับขายเท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปดูราคานะเราไปดูกันก่อนครับผม
ค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวโฉมรูปลักษณ์ของ Toyota Vellfire ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะว่าส่วนของไฟหน้าค่ะ จะได้เป็น สอง ชั้นแบบนี้คือเอกลักษณ์ของ
อ่าเป็นเอกลักษณ์เขาครับผม
Vellfire อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น Alphard เขาก็จะเป็นแบบกระจังหน้าใหญ่ๆ แล้วก็ชั้นเดียวกันไปเลยเนาะ Vellfire เขาจะได้ความสปอร์ตเอาใจวัยรุ่นหน่อยนะ
ครับ เพิ่งมาล้างอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าผมล้างอย่างเดียวยังไม่ทำอะไรเลยนะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมาเรามาดูโครงสร้างกันครับ
มาเลยค่ะ
ดูนะครับเห็นไหมฝาไม่มีขยับเลยเห็นไหมเนี่ยความเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับอ่าแผ่นกันความร้อนก็อาจจะร้อนมากเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาตาอยู่เห็นไหม
ใช่ค่ะ นี่ตาโตโยต้า ค่ะ ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบค่ะ
นะดูนะครับเห็นไหมไม่มีขยับนี่คือเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยเปิดดูข้างในหน่อย
แค่รู้ว่าน็อตไม่ขยับนะพี่นะ
ขอดูของหน่อย ขอดูของหน่อยนะเปิดมานี่คือเพิ่งเข้ามาผมล้างแต่ภายนอกนะ
ค่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับนะดูนะฮะซีลยังอยู่เห็นไหมไม่มีขยับเลย mark แต้มยังอยู่นะครับไม่มีขยับไม่มีการถอดนะครับข้างล่างเหมือนกันเห็นไหมโครงข้างล่างปกติเห็นไหมคานล่างเห็นไหมคานล่างอยู่ปกติคานบนไม่มีขยับเลยนะครับ
เครื่องยนต์เบนซินนะ สี่สูบ สองจุดห้า ลิตรนะ หรือว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านั่นเองเนาะ เครื่องใสๆเดิมๆเลยนะคะพี่ตั้มคะ
ครับฝั่งนี้นอนไม่มีขยับเห็นไหมฮะมาพร้อม
ดูไฟนิดนึงไหมพี่ตั้ม แอล อี ดี นะสามดวงไล่กันแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมี Daytime Running Light นะ
อ่าครับผม
สวยๆ อยู่ล้อมกรอบตรงนี้นะคะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องเราขับรถไปมันจะเป็น Daylight ให้นะคะ
ครับ
ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบ Sequential Shift เรียกว่าไล่ระดับแล้วค่ะแต่งเป็น
ดุดันนะดุเลยอ่ะดูสวยเลย
สวยเลยชุดแต่งเป็นโครเมียมแบบมาเป็นชั้นๆ แบบนี้เลยนะคะมาดูที่ตัวแม็ก
แม็กมาพร้อมสิบแปดนะครับผมยางปีสองพันยี่สิบสาม
ค่ะแม็กขอบสิบแปด โอ้โห เอาไปใช้อะไร
และที่สำคัญเข้าศูนย์ตลอด
ใช่ค่ะ
นะประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับผมมีใบแบบเปลี่ยนให้เลยครับว่าเปลี่ยนถ่ายระยะตลอดมาเรามาดูโครงสร้างกันต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ความเดิมเลยไหม จับแล้วนุ่มเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะครับเวลาปิดมันก็คืนตัวปกติด้านล่างด้านบนเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมใส่กิฟแผ่นเพจอยู่นี่นะครับผมโมเดลจะบ่งบอกอยู่อย่างนี้นะครับผมอ่าดูชั้นล่างเห็นไหมปกติความเดิมนะครับ
กระจกบานใหญ่ๆตรงนี้สีดำๆนะแล้วก็ตัดกับสีขาวตัดกับโครเมียมนะเดินเส้นสายมายาวๆพาดไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะสวยงามจริงพี่
ครับผม มาเดี๋ยวไปดูสไลด์ไฟฟ้าดูเป็นยังไง
นะ อ่าอันนี้ป้องกันการหนีบด้วยนะ
มา
protection jam ด้วยนะคะ
สติ๊กเกอร์เห็นไหมฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมครับนะฮะ นี่คือล้างอย่างเดียวยังไม่ได้ทำความสะอาดนะนี่เราเห็นดึงมาแล้วก๊อปเลยนะเห็นไหมฮะแน่นๆอย่างนี้เลยนะก๊อปอย่างนี้เลยนะด้านล่างก็ยังอยู่เห็นไหมมีรอยติ๊กเกอร์อยู่ประตูสไลด์นะครับเห็นไหมไม่มีการถอดนะไม่มีการไขเห็นไหมปกตินะครับด้านล่างก็ยังปกติอยู่นะนี่เมนอาร์ตอยู่ด้านล่างยังปกติเห็นไหม
ตัวถังนะคะน้ำมันนะคะจุได้ถึงเจ็ดสิบลิตรเลยนะคะเครื่องยนต์เบนซินนะอ่าคันนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะสวยๆเลยท้ายเนี่ย
โอ้โห ยาวๆอ่าอ่าปีกมาครีบฉลามมาโหมาเอกลักษณ์
นะคะพี่ครีบฉลามโอเคครบนะคะนี่แล้วก็สปอยเลอร์หลังพี่ตั้มเรียกปีกนะคะสุดยอดแล้วค่ะพี่ตั้มตัวไฟท้ายเนี่ยได้เป็นแบบ
ครับ ครับ
แอล อี ดี นะพี่นะเป็น Daylight แอล
ครับ
อี ดี เป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นี่คือไฟใหม่นะได้ไฟโฉมใหม่ไฟโฉมปัจจุบันแล้วนะคะแล้วก็ Sequential Shift นะ
อืม ครับ ครับ ครับเซ็นเซอร์สี่จุด
อ่าเซ็นเซอร์สี่จุดนะคะ
ด้านหน้ามีสองด้านหลังมีสี่
ใช่ไฟทับทิมด้านหลังนะที่เปิดท้ายก็เหมือนกันค่ะเขาเปิดได้จากภายในนะคะแล้วก็เปิดได้จากรีโมท
อ่าครับผม
นะแล้วก็รวมถึงนะคะสามารถเปิดจาก manual ได้เลยจากมือแต่ถ้าเปิดเมนู
อ่า
manual จากมือเนี่ยมันจะไม่ใช่ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าหยุดทำงาน
ครับ
อ่าเปิด manual มันจะได้กะระดับได้ไง
มาเรามาดูท้ายกันนะฮะเนี่ยไม่ไม่มีขยับนี่คือผมล้างเดียวยังไม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเยอะเลยนะครับให้ล้างภายนอกเดียวนะ
สวยพี่ โอ้โหพอเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดพี่
อ่า แล้วอย่างคือประวัติรถจะเข้าศูนย์ตลอดใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว้าวว้าวนะเจ้าของเดิมใส่พรมมาเรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ เออ ใช่ค่ะติดพรมกระดุมสั่งมาให้เรียบร้อยไม่กันเลอะไงจะได้ไม่ต้องโดน
นะ นะส่วนภายในไงเดี๋ยวผมเก็บทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับวันนี้เอามาให้แบบเห็นเจอเราสองคนอย่างที่บอกครับก็จะได้รถสวยๆหนึ่งคันนะครับ
ใช่ครับ ค่ะ อุ้ยยังไม่เห็นภายในนะเพราะว่าคันนี้เป็นเบาะ วี ไอ พี อยู่แล้วนะเป็นเบาะปีกผีเสื้อหรือว่ามิกกี้เมาส์นั่นเองเนาะ
ครับ เป็นมิกกี้เมาส์อ่าเป็นมิกกี้เมาส์แล้ว
นี่ช่องเก็บของด้านซ้ายอ่าเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆด้านซ้ายนะคะ
อันนี้ก็จะมีที่เก็บของเห็นไหม อันนี้ก็เก็บหมอนอยู่อ่าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
อ่า
นี่ก็เป็นยางอะไหล่นี่อยู่ด้านนี้
ค่ะยางอะไหล่ค่ะสมมติว่าเราเอาเบาะลงมานั่งเต็มนะคะนั่งกันเจ็ดที่นั่งเนาะก็จะสามารถเอาสัมภาระเนี่ยไว้ใต้นี้ได้อีกใต้ท้องรถ
อ่า ได้ หรือถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดเนี้ยถ้าไปกันแบบสองคนแล้วมีลูกอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ โอ้โห
ตรงเนี้ยโซนกลางอ่ะตรงเนี้ยของวางเต็มเลยครับนะจะของลูกของเล่นของอะไรวางได้เลยครับมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนอ่าดูนะฮะเราก็จะดูดูท้ายหน่อยฝาฝาเดิมนะฝาท้ายเดิมอ่า
ใช่ ค่ะ สวิตช์ควบคุมไฟฟ้า ค่ะ ค่ะ
ปิดเลยครับป้าง
โอเคสวยๆ
อ่าเรามาดูฝั่งนี้
ค่ะ
ฝั่งนู้นยังไงฝั่งนี้ก็อย่างนั้นเห็นไหมฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่เห็นไหมฮะ
ยังมีฝุ่นร่วงเลยนะคะไม่ค่อยมีคนแกะดูเนาะ
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมความเดิมเลยนะครับ
ค่ะ
ประตูฝั่งนี้นะครับเห็นไหมไม่มีขยับคงเดิมเห็นไหมรางเห็นไหมไม่มีขยับไม่มีรอยบู้ไม่รอยบี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เดิม
ค่ะ
นี่ถ้าล้างมายังไม่ต้องบอกเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะนี่ขนาดยังไม่ล้างนะเดี๋ยวเราไป
ก็
ลองสมรรถนะในการขับขี่คันนี้กัน อารมณ์ขึ้นมาก็คือข้างในเป็นโทนดำหมดนะ
เคร่งขรึมแต่มีเสน่ห์นะลุ่มลึกแล้วก็ทำความสะอาดง่ายรักษาง่ายค่ะพี่
ครับ วิสัยทัศน์ในการขับก็สบายนะมองชัดเจนดีเรือนไมล์ก็โอเคนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคมชัดนะคะ แล้วก็จะมีตัดสีแดงด้วยเนาะ
ครับผม
ผสมพวงมาลัยค่ะพี่ตั้มมี multifunction ครบนะ Memory Seat ค่ะพี่ตั้มด้านขวาของพี่
ครับสามจุดใช่ไหมมีสามที่อ่า
Memory เบาะได้สามที่ค่ะ เบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ วัสดุอย่างดีเลยนะ แล้วก็เป็นปรับทั้งหมด แปด ทิศทางนะคะ สบายตรงที่มีที่รองน่องให้ด้วย
ครับ
คนนั่งด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนี่ยที่เป็นเบาะ วี ไอ พี ก็สามารถปรับเอนนอนได้เลย คอนโซลกลางนะคะพี่ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะเงาแสบประกายตา
อ่า เจ้าของดูแลดีนะเพราะดูดิครับไม่ไม่ถลงถลอกอะไรเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะทุกอย่างสวยงามมากเลยนะคะชุดเครื่องเสียงหน้าจอ
อย่าง นะ
Android ของ Kenwood เลยนะเจ้าของเก่าติดตั้ง
ครับ
Kenwood มาให้ แล้วก็ตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ลองจูนแล้ว
อ๋อเหรอ
เนาะ อ่าครบครันอเนกประสงค์มากนะคะ รวมถึงหน้าจอก็ตั้งระดับได้สูงต่ำนะคะแอร์เป็นระบบดิจิตอลพร้อมด้วย nanoe นะ Dual Zone นะ อิสระสามโซน
อัตราการเร่งก็ดีนะนี่เหยียบแซงเหยียบอะไรนี่ตอบสนองแบบ
อ่า ค่ะพี่ ใช่
สัมผัสได้ คือ กำลังของรถนะครับนะไม่อืดนะครับผม
ค่ะ ใช่เบรกมือไฟฟ้า
นะ
auto brake hold นะคะ traction control เปิดปิดได้
ครับ
มี eco mode เกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบซี
อ่า
วี ที แล้วเบาะคู่หน้านะคะ เป็น seat ventilator เนาะอุ่นก็ได้นะคะ หรือว่าปรับร้อนปรับเย็นได้หมดเลยนะคะ ดีมากกล่องเก็บของตรงคอนโซลกลางที่พี่ตั้มวางแขนได้ใหญ่ๆอ่ะสามารถเปิดได้สองฝั่งนะคะเปิดได้สองฝั่ง
ครับ ครับฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้
ใช่ค่ะเนี่ยดีมากนะคะ ที่เขาคิดมาดีเลย ความปลอดภัยเนี่ยมีให้ครบครันอยู่แล้วนะคะ Airbag เก้า จุดค่ะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มีให้ครบอยู่แล้วนะคะ Traction Control ช่วยออกตัวในทางลาดชัน ข้างบนเป็น Twin Moonroof นะคะด้านหลังเปิดด้วยไฟฟ้า
อ่าครับผม
ด้านหน้าเปิดด้วยมือนะคะ ประตูไฟฟ้าก็เปิดที่จุดนี้ได้นะคะ
ตอนนี้ตั้มก็มาอยู่กับเบาะโซนแถวสองนะครับ
ใน ใช่ค่ะ เอาบริษัทตลาด
ก็เต็มไหล่เต็มแขนเต็มตัวนั่งแล้วหลับสบายเนี่ยหมอนโค้งมารับสรีระคือแบบเวลาจะหลับก็จะง่าย
เป็นแบบ ค่ะเป็นเบาะมิหมอมิกกี้แล้วก็จริงๆปรับนอนได้สุดเลยนะพี่เนาะแต่ว่าแค่ติดเบาะแถวสามนะคะ
นะฮะ อ่าเนี่ยเลื่อนไป ครับผม อ่า
ที่เราพับขึ้นมานั่นเองเนาะพี่ตั้มเนาะ
ที่พักขาก็สามารถขึ้นได้ลงได้
อ่ารองน่องนะคะ ใช้ไฟฟ้าหมดเลยค่ะพี่ตั้ม
อ่าครับผมเขาจะติดม่านใหม่ชั้นหนึ่งนะเพื่อกันแดดเวลาเราเปิดอย่างเงี้ยครับอ่าเราดูปกติมันจะร้อนมากนี่เขามีม่านอีกชั้นหนึ่งเห็นไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะคิดมาดีเนาะจะได้ไม่ร้อน
จอก็โอ้โหดูได้สบายมีลูกมีอะไรนะนะ
ใช่ค่ะ
หรือนั่งเฉยๆดูโทรทัศน์ไป
<laughs> บอกลูกใช่ไหมคะไม่ได้บอกไม่ได้บอกฉันนะเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มควบคุมให้
เอออย่าว่าขับเอง นะ
control อิสระไปเลยเนาะทั้งระบบแอร์ temperature แรงลม
ครับ ครับเปลี่ยน เปลี่ยนเฉดสีให้หน่อยสิ
นะคะส่วนเปลี่ยน ambient light เนี่ยก็มาด้านซ้ายนะคะพี่ตั้มมาเป็น color นะคะก็จะวนสีไปเรื่อยๆนะคะ
อ่าอ่า อ่า <coughs>
สีม่วงสีน้ำเงินนะคะ สีขาวสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าเปิดสลูปสักหน่อยดีกว่าไหนๆก็นะเดี๋ยวว่าไม่เล่นอีกเดี๋ยวว่าไม่เล่นนะอยากเล่นนะคะเนี่ยกดไฟฟ้าปุ่มเดียวเลยค่ะ
โอเค โอ้เปิดแล้วมันร้อนมาก
one touch นะคะ เปิดโอ
ก็จะร้อน้
ร้อนค่ะอาบแดดหน่อยนะคะ
นะมันร้อนมาก ตั้มดูแล้วนะครับโตโยต้า
Vellfire นะคะ สองจุดห้า เบนซินนะคะ แซด จี Edition
ปี สิบแปดจุดสิบเก้าราคาป้ายแดงเกือบสี่ล้านนะครับวิสารออโต้คาร์ขายเพียง
ราคาป้ายแดง
หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ฮะ ขออีกทีพี่
บาท
หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สิบเก้านะคะ
ประหยัดไปเกือบสองล้านบาท
เออ โอเคแล้วก็คันนี้เป็นสีขาวด้วยนะคะชุดแต่งตัวใหม่หมดแล้วนะ
นะ นะ ครับผม
ที่สำคัญพี่เรื่องการตรวจสภาพเราให้คุณดูผ่านกล้องไปเรียบร้อยแล้วยังไม่พอใจค่ะพี่
ครับ ครับผม
เรายังมี
วันนี้เรามีการตรวจสภาพจากมืออาชีพนะครับผม
บริษัท Full Inspection ค่ะ เรามีใบ certificate ให้ท่านด้วยนะคะ โอเค รับรองการันตีได้เลยนะคะ
ครับผม ซื้อรถคันนี้มีใบตรวจให้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะมีการันตีที่สำคัญประวัติเดิมเข้าศูนย์ตลอดผมบอกเข้าศูนย์ตลอดนะยางเพิ่งเปลี่ยนมาได้ปี
โอ้ ค่ะ แล้วราคาไง ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ด้วย
ค่ะใช่
นะครับใครหาอยู่นะครับผมบอกเหมือนเดิมครับคือได้แต่ตัวเด็ดๆมาทั้งนั้นผมถึงบอกว่าอยู่ไม่นานแน่ๆ
อยู่ไม่นานค่ะ
นะพิมพ์คำว่าสนใจมาเลยนะครับคันนี้อยู่ไม่นานจริงๆกับแคมเปญพิเศษด้วยนะครับเอาสลิปมาแลกน้ำมันด้วยนะครับอย่าลืมนะกับแคมเปญนะครับผมที่สำคัญนะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับไม่ว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับพบกับดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับอย่าลืมทวงตั้มนะดอกเบี้ยพิเศษเท่าไหร่นะครับนะวันนี้ตั้มยังไม่บอกแต่ตั้มอุบไว้ก่อนเป็นความลับนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปว่าตั้มจะนำรถอะไรมาเสนอนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ บ้าน ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใบ้นิดนึงคู่แฝดคู่แฝด
โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะหรือว่าติดต่อที่พี่ตั้มโดยตรง
ครับผม ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ สองสามแปดสี่
ใช่ค่ะรีบหน่อยนะคะ
นะครับ
ใครมองหาอยู่นะ อยู่ไม่นานค่ะคันนี้
ครับ